บาอยากผลิกพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โหบาอยากผลิก ไปไปไป ไป เป็นอะไร หืม นี่ได้ ตาย ตายเอาทิมน้ำบาทนี่ สบายดีสวัสดี เหมือนพี่น้อง เอฟ ซี หักแพงเบิดสุคู่สุคนเด้อมาค้นเข่าพี่น้องเอ้ยมานี่ก็ดิ เมื่อยขนาดเลย แบกเข่า แบกเข่าลุยน้ำ ลุยน้ำลุยขี้ตมอีกเนาะ โอ้ ผ่อนเข่ากันนี่ กลางหน้าคุณ น้ำเป็นกระตก โหดบอกพี่น้อง เฮ็ดนาแบบโหดเลย อึ๊บ แบกเอามาใส่สาด แบกมาใส่สาด แบกมาใส่สาดแล้วก็แบกขึ้นคันนา เอาไปใส่รถไถ เนาะ อ้าย เอ๊บ รถไถลงบ่ได้ รถเกี่ยวก็ลงบ่ได้ ลงไปกับข้าเลยแหละรถเกี่ยวก็ดิ ผมมีแพ้ข่าวมาอีกทางออกไปนี่กับพ่อแห้งเลย คนสองคน ลำบากหลายเหตุหน้านี่ ขอกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเลย ขอกำลังใจให้บ่าวลาวหน่อย ซอยเรือเจ้าของอันนี้ก็นี่ นี่เขามันแส่น้ำนี่มันเปียกนี่เห็นบ่นี่ เห็ดโคตรง่ายหลาย เวลาหมัดมันเลยมันเลยนักบาดนี่ สิแบกใส่ซาดบาดนี่ เอาไปรถไถ รถไถก็ลงมาบ่ได้น้ำก็เป่งบ่ตก ใส่เข่าพิษ เข้าใจว่าเป็นเข่ากลางหรือว่าเข่างัน มันลมฟาดเป็นเข่าดอบัดนี่ เข่าแม่ใหญ่ซ้อน เขายายซ้อนแหละบ้านนาโมงนั่น ยายซ้อนเห็ดชิ้น ดินก็ล่ม ทางก็ลำบากอีก ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงเลย จะเป็นลมเป็นแรงเลยยังไม่ได้กินข้าวอยู่นี่ ไม่ได้ถือข้าวมาอีก เออโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ บาอยากผลิกพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โหบาอยากผลิก ไปไปไป ไป เป็นยังไง หืม นี่ได้ ตาย ตายเอาทิมน้ำบาดนี่ เพิ่งดูพี่น้อง เหตุไปแหละทิมบ่รู้ พนักแห้ง
เมื่อย
เกือบตาย เมื่อยว่าสั่น โว้ เมื่อยก็ลองเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ใช้บ่เมื่อยก็ลองเบิ่งตี้ ใช้ว่าเฮ็ดนามันสบาย ใช้ว่าเฮ็ดนามันบ่เมื่อย <coughs> ไปเบิ่งบอล โหลดเฮา ว่านี่ เอาโก้โก้โก้ พี่รถจอดกันอยู่พี่ พี่ พี่ เอิบ นี่ นี่คือทีมลงแล้ว เอามาทีมลงแล้ว เออ ทุลักทุเล ทุลักทุเลพี่น้องเอ้ย หน้าเบิดหน้าสี่ไห่ แบกไปนี่เบิด เมื่อก่อนนี่ก็แบกไปแล้วรถหนึ่ง แต่มันอยู่ใกล้พี่น้องเอ้ยมันอยู่ในนี้ไห่นะ อยู่ในนี้ ให้มันเราไกลออกไกลออก ยับไปยับไป โอ้โห กว่าสิได้เข้าเม็ดหนึ่ง ผิดพลาดอย่างแหง เพราะว่า ใส่ข้าวพิษนะนะพี่น้องเลยมันก็เลย
เขาดอ
ใส่ข้าวดอ
ปกติเขากลาง
ปกติก็บ่ได้ใส่ข้าวอันนี้ดอก ใส่ข้าวกลางปกตินี่ นี่แหละรถไถ วันนี้ช่วยเหลือตัวเองครับ ไม่ได้ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือตัวเองวันนี้ เก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะผู้รักผู้ใหญ่ อ่าอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ต่างประเทศ ได้เห็น วิถีชีวิต ของบ่าวลาวเนาะเบื้องหลังที่ว่าอยู่ในบ้านในเฮือน เฮ็ดเวียกเจ้าของเฮ็ดแนวใดแนวใดอืม เฮ็ดหยังแหน่ มีแต่ออกไปถ่ายคลิปบ่ มีแต่ช่วยเหลือคนถูกคนยากบ่เป็นสะพานบุญบ่ อันนี้ช่วยเหลือเจ้าของพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา บ่หลายหิวข้าวเลย พาเอาคน ให้มัน ให้มันแล้วแล้วก็สิเมื่อได้หิวข้าว คิดว่าสิมันได้สองเที่ยวมื้อนี้ <coughs> คิดว่าใช้ได้สองเที่ยว ตัวนี้มันแห้ง ยังบ่ได้กู้พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกห้ำเลยได้ที่เกี่ยวนะนี่นี่เขาเกี่ยวแบบนี้ให้ เขาเกี่ยวเป็นผ่อนเป็นกำเป็นกำหน่อยๆนะเกี่ยวกำตากกำตากเลยเพราะว่าหน้าฝน พายุเข้า พายุเข้าวันที่ หาวันที่เจ็ดเขาว่า มื้อนี้วันที่เจ็ดแหละ ผู้ เห็นบ่ ตัวเขียวก็ยังมี ข้าวสุกบ่สม่ำเสมอเด้ ข้าวปน เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้องเลย หน้าเละหน้าดำเนี่ยจักสิใช้ครีมตัวใดทาจังสิอยู่ ผู้ใดมีโลชั่นดีๆครีมกันแดดดีๆก็ หน้าขาวหน้าใสหน้าเด้งหน้าดึงก็ ส่งมาบ่าวลาวใส่น้ำหน่อยเด้อ เอฟ ซี เอ้ย พี่ป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ นี่มือนะคนให้นี่แต่ก็ยังบ่แล้วฮะเด้ เหลือ นี่ให้นี่ ให้นี่พันแล้วคือกัน เขาก็ยังเคี้ยวอยู่ ผู้ให้นะผู้บาทนี่ สิพาพี่น้องมาเบิ่งให้นี่กัน <coughs> นี่เบิ่งทางไปนี่ พี่น้องเบิ่งทางนี่ รถมันสิไปได้แน่ใด ดูนี่ เกี่ยวเขา ผู้หน้า ให้นี่ ตั้งแต่มือเกี่ยวพันมาสองเลย <laughs> จักสิเป็นแน่ใดตั้งแต่มือเกี่ยวพันได้มาสอง จะว่า หาได้ จะว่าแส่น้ำปุดปุดเป็ดเป็ดอยู่แล้วบ่จัก ผู้ เห็นดอกพี่น้องแมนเบิดแล้วผม ไปซื้อว่าไฮนี่สิใหญ่กว่าไฮนี่เด้อ ไฮนี่สิกว้างกว่าไฮนี่ สิกว้างกว่าไฮนี่เด้อ เนาะแต่ว่าตัวเองพันน้ำมัดเลย ไว้คนพวกนี้เข้าไป ตอนบ่ายยังสิว่ากันใหม่ สิได้จบคลิปไปสับนี้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเลย อยู่ดีมีแฮง หักแพงแบ่งปัน เป็นกำลังใจให้บ่าวลาวในเด้อพี่น้องเด้อกำลังใจให้บ่าวลาวสาวไลเพิ่นนี่ สู้ สู้เพื่อปากเพื่อท้อง เพื่อลูกเพื่อเต้า เนาะ สู้พี่น้องเลย ไปแล้วเด้อพี่น้องสำบายดีสำบายดี